เจอปลาขอนนะคะ เป็นบริเวณนี้นะคะ เราจะต้องช่วยชีวิตเขาเพราะว่าถ้าพรุ่งนี้นะคะ รับรองว่าปลาขอนจะต้องแห้งตายหรือไม่ก็โดนมดกัดกินตายแน่เลย มาเจอพอดีนะคะ อันนี้ทำงานหนักมากนะคะ ได้งานเยอะมากเลยค่ะ ไม่ได้ไปเก็บเห็ดปวก ตั้งใจทำงานให้ประสบความสำเร็จ ในชีวิตของเราไม่มีใครช่วยเราได้นอกจาก ตนและเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ เราจะช่วยเจ้าเอง นะเจ้าปลาซิว เดี๋ยวไปอยู่ใน นี่ค่ะช่วยได้แล้วหนึ่งตัว โอเคมีกี่ตัวล่ะ อุ้ยอะไรนี่ปลาอะไร ปูก็หนึ่งตัว ช่วยปูได้หนึ่งตัวนะคะ ปลาอะไรไม่รู้ตัวเริ่มเลยอุ้ย ปลาปลาอะไรเนี่ย ไม่ไม่ใช่เบอร์เริ่มหรอกตัวใหญ่กว่าปลาซิวก็แล้วกันช่วยปูอีกหนึ่งตัว โอ้ปูไม่น่าต้องช่วยเนาะ ปูไม่น่าช่วยหรอกค่ะปูน่าจะใช้ชีวิตของเขาได้อยู่ แต่ปลาน่าช่วยนะคะ อุ้ย ปลาอะไรปลาดุกนี่นาค่ะ ปลาดุกนะคะ นะคะปลาดุกเดี๋ยวเราช่วยชีวิตเจ้าจะไปจะไม่ต้องบืนไปไหนแล้วเราจะช่วยเจ้าเอง เอ้า บ่แหกให้ซอยบ่เลยอยากอยากเบิดอายุไขติฮะ โอ้ย ก็ดินแท้ ปลาดุกหนึ่งตัว มีปลาอะไรอีกที่เราจะต้องช่วยนะคะ โอ้ ปลาอะไรเยอะแยะไปหมดเลย โอ้ย โอ้ยใจเย็นลูกโอ้ยปลาดุกเยอะเลยค่ะมาจากไหนเนี่ย โอ้ไม่งั้นพวกนี้ก็ตายดิถ้าไม่ช่วยแบบนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อย่ามากินปลา บางคนก็เก็บไปกินเลยนะคะส่วนมาก เราไม่ค่ะเราจะช่วยชีวิตเจ้าต่อชะตาชีวิตเจ้านะให้เจ้ามีอายุไขที่ ครบบริบูรณ์นะ ยุงก็เยอะอะค่ะ อืม มีอีกแน่นอนโอ้โห โอ้โห โอ้โห หมดยัง นกก็มากินพวกเจ้าดิเจ้าอยากเป็นอาหารนกหรือเปล่า ปลาซิวหนึ่งตัว ปลาดุกกี่ตัว เอาเอาเอา เอาเอา ไม่รู้ปลามาจากไหนเนาะแค่บ่อเล็กๆเอง แค่คลองเล็กๆเองค่ะขุดขึ้นมาเองนะคะไหลมาจากไหนก็ไม่รู้งงมากเลย เราไม่ค่อยรู้เรื่องกับปลาหรอกแต่เราเห็นเราก็จะช่วยชีวิตเขาค่ะ ปีนี้ช่วยชีวิตปลาได้เยอะนะคะหลายสิบตัว รวมหอยแล้วก็เป็นหลายร้อยตัว หอยและปลาหลายร้อยตัว น่าจะหมดแล้วไปไปปล่อยชีวิตปลา กันเถอะ นะคะ ไปนี่ค่ะปล่อยชีวิตปลากันนะคะท่าน ผู้ชมเออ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  โอ้กล้วยต้นนี้ก็จะได้กินหมากผลแล้วนะคะ อย่ากระโดดออกไปนะเราจะรีบช่วยเจ้าโดยเร็วที่สุดนะ ในคลองของเราก็จะไม่มีการจับสัตว์นะคะ ไม่ว่าจะปลาอะไรก็ตามนะคะ ให้เขาหมดอายุขัยด้วยตัวเอง วิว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 อะไรนั่นนั่น อะไรเร็ว นี่ค่ะแล้วก็จะปล่อยในคลองตรงนี้ นะคะ นะคะโอ้เออเออ สองตัว สามตัวสี่ตัว ห้าตัว หกตัว เจ็ดตัวแปดตัวประมาณเก้าตัวค่ะโอเคเรียบร้อยไปเลยขอให้โชคดีนะ สาธุ ขอให้ พระเจ้าจงมีความ รอดปลอดภัยในอายุขัยครบบริบูรณ์นะ ขอให้เอาเสนียดจันไร สิ่งชั่วร้ายทั้งหลายในกายในใจของเราออกไปด้วยนะแล้วก็ขอให้สิ่งดีๆกลับเข้ามาในชีวิตของเรานะให้พบเจอสิ่งดีคบคนดีๆพบแต่ความโชคดี ไร้โรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนโรคร้ายโรคร้ายโรคระบาดอย่าได้เข้ามามีส่วนในชีวิตของข้าพเจ้าและก็ครอบครัวข้าพเจ้า นับจากนี้ต่อไปขอให้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ แล้วก็มีอายุมั่นขวัญยืนได้มีโอกาสสร้างทานศีลภาวนายิ่งขึ้นแล้วกัน แล้วก็มีโอกาสสอนธรรมะ เผยแผ่ธรรมะบำรุงพระพุทธศาสนาต่อไปตราบเท่าชีวิตจะหาไม่และก็ขอให้สำเร็จเป็นพระโสดาบันในชาตินี้ก่อนสิ้นลมหายใจสาธุ